ตอนที่สองนะครับ ข้อหนึ่ง กำหนดให้ f(x) เท่ากับ ax กำลังห้าลบ bx กำลังสามบวก cx เมื่อค่า a b และ c เป็นค่าคงที่ ถ้าเส้นตรง สิบสาม x ลบ y ลบแปด เท่ากับศูนย์ สัมผัสกราฟ y เท่ากับ f(x) ที่ x เท่ากับหนึ่งแล้ว และ f พรามพรามของหนึ่งส่วนรูทห้ามีค่าเท่ากับศูนย์แล้ว f สอง เท่ากับข้อใด ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็เป็นสมการเส้นตรงนะครับ โจทย์กำหนดให้เส้นตรง สัมผัสกับกราฟ y เท่ากับ f(x) ซึ่งติดค่า a b c เอาไว้ ในข้อนี้นะครับ แล้วสังเกตเนี่ยก็จะพบว่ามีทั้งหมดสามตัวแปรคือ a b c เพราะฉะนั้นในการที่เราจะหาค่าของ a b c ทั้งสามตัวแปรได้ เราจะต้องมีอย่างน้อยสามสมการ ซึ่งจากข้อความที่สำคัญเลย <coughs> จากข้อความที่โจทย์บอก ถ้าเส้นตรง สิบสาม x ลบ y ลบแปด เท่ากับศูนย์ สัมผัสกับ y เท่ากับ f(x) ที่ x เท่ากับหนึ่ง เมื่อมันสัมผัสกัน อ่า ผมวาดรูป สมมุติเป็นสมการอย่างนี้ เราสัมผัสเส้นนี้ถูกไหมครับ เมื่อสัมผัสที่ x เท่ากับหนึ่ง แสดงว่าความชัน แสดงว่าความชันของเส้นตรง m ของเส้นตรง จะต้องมีค่าเท่ากับความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากับหนึ่ง ความชันของเส้นตรง จะต้องมีค่าเท่ากับความชันของเส้นโค้งที่จุด x เท่ากับหนึ่ง หาความชันของเส้นตรงก่อน ความชันของเส้นตรงเนี่ย คือ <coughs> สิบสาม ถูกไหมครับ หาจากการเราเอา y อันนี้ย้ายข้ามไปทางขวา ก็คือ y เท่ากับ สิบสาม x ลบแปด ก็อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งได้ค่า m ออกมาก็เป็น สิบสาม ค่า m ของเส้นตรงเป็น สิบสาม เพราะฉะนั้นเราจะหาความชันณจุด x เท่ากับหนึ่งของสมการเส้นโค้ง ความชัน ก็คือ f dash ของ x ถูกไหมครับ นี่เป็นรูปของแทนความชัน ของฟังก์ชัน x โจทย์ก็คือ x ที่จุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องการหาความชัน ที่จุดหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบสาม ซึ่ง f prime หนึ่ง ก่อนอื่นเราเมื่อเราทราบค่า f(x) แล้ว เมื่อเราทราบค่า f(x) คือ a กับ x กำลังห้าลบ b x กำลังสามบวก cx หา f diff x ก่อน ก็คือ ห้า a x กำลังสี่ลบ สาม b x กำลังสองบวก c ข้อนี้เราได้ว่าความชัน ของเส้นโค้งณจุด x มีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย ความชันณจุด x มีค่าเท่ากับหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบสาม ซึ่งเท่ากับความชันของเส้นตรงที่สัมผัส เมื่อเราแทนหนึ่งเข้าไปจะได้สิบสามเท่ากับ ห้า a ลบ สาม b บวก c เก็บไว้เป็นสมการที่หนึ่ง สิบสามเท่ากับ ห้า a ลบ สาม b บวก c จากนั้น พิจารณาหาสมการที่สอง จากโจทย์โจทย์บอกว่าเส้นตรง สิบสาม x ลบ y ลบแปดเท่ากับศูนย์ สัมผัสกับ y เท่ากับ f(x ที่ x เท่ากับหนึ่ง ที่จุด x เท่ากับหนึ่ง เรานำค่า x เท่ากับหนึ่งไปแทนค่าเพื่อหาค่า y ณจุดนี้ในสมการเส้นตรง ก็คือ สิบสาม ลบ y ลบแปดเท่ากับศูนย์ได้ค่า y เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นจุดสัมผัสจุดนี้ จะได้ว่าจุดสัมผัส <coughs> ก็คือจุด x เท่ากับหนึ่งและ y เท่ากับห้าคือจุดหนึ่งห้า แทนค่า f(x ลงไปในสมการ เมื่อเราทราบว่า x เท่ากับหนึ่งมี y เท่ากับห้าแล้วเทียบกับสมการเส้นโค้ง เราจะได้ว่า f หนึ่งเท่ากับห้า ถูกไหมครับก็คือค่า y ณจุด x เท่ากับหนึ่งมีค่าเท่ากับห้า f(x f ของหนึ่งก็เลยมีค่าเท่ากับห้านั่นเอง แทนลงไปในสมการ ของ f(x f(x) ก็คือ ax กำลังห้าลบ bx บวก cx เมื่อเราแทนหนึ่งเข้าไปใน x ก็จะได้กลายเป็น a ลบ b บวก c มีค่าเท่ากับห้า อันนี้เราให้เป็นสมการที่สองไว้นะครับ ต่อไปเราพิจารณาเพื่อหาสมการที่สาม และจากโจทย์ที่โจทย์กำหนด โจทย์บอกว่า f พามพาม ก็คือการ diff f สองครั้งเนี่ย มีค่าเท่ากับของหนึ่งส่วนรูทห้ามีค่าเท่ากับศูนย์ เราก็หาสมการ f diff diff x ออกมาก่อน ซึ่งการหาก็คือ เมื่อกี้เราหาว่า f diff x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ f diff x ที่เราหามาได้มีค่าเท่ากับ ห้า a x กำลังสี่ ลบ สาม b x กำลังสอง บวก c diff สมการ f diff x อีกหนึ่งครั้งก็จะได้กลายเป็น ยี่สิบ a x กำลังสาม ลบ หก b x และบวกศูนย์ ดิฟค่าคงที่ก็คือค่าศูนย์ โจทย์ให้ f diff diff ของหนึ่งส่วนรูทห้า แทนค่า x ด้วยหนึ่งส่วนรูทห้า ก็คือ ยี่สิบ a หนึ่งส่วนรูทห้ากำลังสามก็คือหนึ่งส่วนห้ารูทห้าลบ หก b หนึ่งส่วนรูทห้า นำสมการที่ได้ไปคิดต่อ ซึ่งโจทย์กำหนดว่า f diff diff ของหนึ่งส่วนรูทห้านั้นจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ และเท่ากับ ที่เราคิดได้เมื่อกี้ ก็คือศูนย์มีค่าเท่ากับ สี่ a ส่วนรูทห้า ลบ หก b ส่วนรูทห้า คูณรูทห้าตลอดทั้งสมการก็คือศูนย์มีค่าเท่ากับ สี่ a ลบ หก b หารสองตลอดทั้งสมการ ก็คือ สอง a ลบ สาม b เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็คือสมการที่สาม จากที่โจทย์กำหนดเราสามารถหาได้ทั้งหมด สาม สมการแล้ว สมการที่หนึ่ง f สมการที่หนึ่งนะครับ สิบสาม เท่ากับ ห้า a ลบ สาม b บวก c สมการที่สอง a ห้า เท่ากับ a ลบ b บวก c และสมการสุดท้าย ศูนย์ เท่ากับ สอง a ลบ สาม b เมื่อเราได้สามสมการ ก็นำมาหา <coughs> โดย นำสมการบนนำสมการที่หนึ่งลบกับสมการที่สองก่อน จะได้เป็นแปดเท่ากับ สี่ เอ ลบ สอง บี แปดเท่ากับ สี่ เอ ลบ สอง บี หารสองตลอดครับ สี่เท่ากับ สอง เอ ลบ บี นำสมการที่เราได้ไปแก้สมการกับสมการด้านล่าง โดยนำสมการสี่เท่ากับ สอง เอ ลบ บี มาลบกับสมการนี้ จะได้ว่าสี่ มีค่าเท่ากับ สอง เอ ตัดกับ สอง เอ ลบ b ลบด้วยลบ สาม บี ก็คือลบ b บวก สาม บี ก็คือ สอง บี เราก็จะได้ว่าค่า b เท่ากับสอง นำค่า b ที่ได้ไปแทนในสมการนี้ b เท่ากับสอง เพราะฉะนั้น สอง เอ ลบ สาม คูณสอง มีค่าเท่ากับศูนย์ ได้ค่า สอง เอ เท่ากับหก a มีค่าเท่ากับสามนั่นเอง เมื่อเราได้ค่า a กับค่า b แล้ว นำไปแทนในสมการ a ลบ b บวก c มีค่าเท่ากับห้า ซึ่ง a เท่ากับสาม ลบ b เท่ากับสอง บวก c เท่ากับห้า ได้ค่า c มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าค่า a เท่ากับสาม b เท่ากับสอง และ c เท่ากับสี่ โจทย์ในข้อนี้โจทย์ต้องการหา f ของสอง ซึ่งสมการ f(x) สมการ f(x) คือ ax กำลังห้าลบ bx กำลังสามและบวก cx แทนเข้าไป a เท่ากับสาม b เท่ากับสอง และ c เท่ากับสี่ โจทย์ต้องการ f ของสอง เพราะฉะนั้นได้ว่า สามคูณสองยกกำลังห้าลบสองคูณสองยกกำลังสามแล้วบวกด้วยสี่คูณกับสอง แก้ออกมาจะเป็นเก้าสิบหกลบสิบหก บวกแปด เพราะฉะนั้นได้ว่า f ของสองมีค่าเท่ากับแปดสิบแปด ได้ f ของสอง มีค่าเท่ากับแปดสิบแปด ข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของ <coughs> ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของค่าฟังก์ชันกับเส้นตรงนะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ ถึงที่โจทย์กำหนดถือว่าเราต้องอ่านให้ออกว่าโจทย์ต้องการบอกอะไรเรา ซึ่งในข้อนี้ต้องการหาค่า a b c ออกมาก่อน เพื่อที่จะนำไปสามารถ นำไปหา เอฟ สอง ได้ ซึ่งค่า a b c หาได้จาก สาม สมการ เพราะฉะนั้นจากที่โจทย์กำหนดเราจะต้องหาได้ทั้งสิ้น สาม สมการ ซึ่ง f diff diff ของ หนึ่ง ส่วนรูทห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์ ก็คือเราได้ไปแล้วหนึ่งสมการถูกไหมครับ สมการที่สอง โจทย์บอกว่าเส้นตรง สิบสาม x ลบ y ลบแปด เท่ากับ ศูนย์ เนี่ย สัมผัสกับ y เท่ากับ fx ที่ x เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าความชันของเส้นตรงซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสาม เนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับความชันของ fx ที่ x เท่ากับ หนึ่ง จะต้องมีค่าเท่ากับความชันของ fx ที่ x เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งความชันของ fx ที่ x เท่ากับ หนึ่ง หาได้โดยวิธีการ diff สมการ fx กลายเป็น f diff x ซึ่งแทน หนึ่ง เข้าไปก็คือ f diff ของ หนึ่ง เนี่ย ก็จะเป็นความชันณจุดที่ x เท่ากับ หนึ่ง นี่ก็เป็นสมการที่สอง สมการสุดท้ายก็คือ เรารู้ว่าเส้นตรง สิบสาม x ลบ y ลบแปด เท่ากับ ศูนย์ เนี่ย จุดสัมผัสคือจุด x เท่ากับ หนึ่ง เมื่อเราหาค่า y ออกมาได้ว่าค่า y มีค่าเท่ากับ ห้า แล้วเนี่ย เราก็นำกลับไปแทน ในสมการ <coughs> เราก็นำกลับไปแทนในสมการ fx ธรรมดา โดยที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง แล้ว y ต้องเท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น f ของ หนึ่ง ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง เริ่มมา โจทย์กำหนดอะไรมามั่ง ก็คือเราก็ต้องเขียนรูปให้ออก อ่านให้ออกก็คือจะได้ว่า f diff หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสาม เมื่อได้ f diff หนึ่งเท่ากับ สิบสาม เราก็ไปเขียนในรูปสมการ f diff x และแทน x เท่ากับ หนึ่ง ลงไป ก็จะได้สมการที่หนึ่งออกมา สมการที่สอง ก็คือ f หนึ่ง เท่ากับ ห้า เพราะว่าจุดที่ x เท่ากับ หนึ่ง มี y เท่ากับ ห้า เมื่อเราแทนเข้าไปก็ได้สมการที่สอง และสมการสุดท้ายคือเรื่องของ f diff diff ซึ่ง f diff diff x ก็หาได้จากการที่เรา diff f diff x อีกทีนึง ซึ่งการ diff ออกมาก็จะกลายเป็น ยี่สิบ a x กำลังสามลบ หก b x บวก ศูนย์ แทนค่า x เท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทห้า และจับสมการนี้เท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้สมการที่สามออกมา คือ สอง a ลบ สาม b มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เรานำสามสมการที่ได้ไปแทนค่า แก้สมการหาค่า a b c เมื่อเราได้ค่า a b c ออกมาเท่ากับ สาม a เท่ากับ สาม b เท่ากับ สอง และ c เท่ากับ สี่ แล้ว ก็นำกลับไปแทนในโจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการหา f ของ สอง เราแทนกลับเข้าไปใน fx และแทนค่า a b c ลงไป แทนค่า x เท่ากับ สอง ก็จะได้ f สอง มีค่าเท่ากับ แปดสิบแปด นั่นเอง